ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้ว ตอนที่271ยิ้มเฉยไม่เอ่ยอะไร1เขาดึงกรรไกรออกมา เผยอาวุธของเขา ขณะที่เทพจันทราหยิบกรรไกรสีทองออกมาผู้อาวุโสหัวมังกรและผู้พิทักษ์มังกรทั้งหลายคนก็รีบตรงไปหาอาวอี บรรดาสัมผัสเซียนรับรู้ที่พุ่งความสนใจไปที่สถานที่แห่งนั้นก็ล้วนจับจ้องไปที่กรรไกรสีทองในมือของเทพจันทราทันที ไม่เพียงแต่ผู้เฝ้าชมที่ไม่เข้าใจเหล่านั้นแต่แม้กระทั่งหลี่ฉางโซ่ก็ยังรู้สึกสับสนกับการกระทำของเทพจันทราอย่างกระทันหันเช่นกัน เกิดอันใดขึ้น เป็นเพราะวังมังกรเต็มไปด้วยพิษร้ายแรงที่เรียกว่าพิษเพลิงพิโรธพุ่งสามจ้างหรือสหายนามเปี้ยนจวงผู้นี้อยากถูกทำร้ายหรือไม่ เมื่อเห็นแล้วก็ชักกระบี่เมื่อเห็นแล้วก็ดึงกรรไกรขึ้นมาเลย แต่อย่างไรก็ตามหลี่ฉางโซ่ก็ไม่อาจปล่อยให้เทพจันทราอารมณ์เสียจนควบคุมตัวเองไม่ได้และลืมธรรมเนียมปฏิบัติไปจริงๆองค์เง็กเซียนกำลังดูแลงานอยู่ที่ด้านข้างซึ่งนั่นไม่เพียงเกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีแห่งศาลสวรรค์เท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับงานของเทพจันทราอีกด้วยหลี่ฉางโซ่รีบยื่นมือจับเทพจันทราเอาไว้อย่างรวดเร็วแล้วตะโกนผ่านการส่งข้อความเสียงว่าเทพจันทราที่นี่คือวังมังกรเรามาที่นี่เพื่ออะไรขอรับ เทพจันทราตัวสั่นและรู้สึกตัวขึ้นมาในทันทีแต่กรรไกรในมือของเขาถูกวางไว้อย่างชัดเจนและไม่อาจดึงกลับมาได้ ทันใดนั้นเทพจันทราก็มองเทพแห่งท้องทะเลด้วยสายตาอ้อนวอน เขาควรจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรดีหลี่ฉางโซ่ก็อยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นกัน ข้าควรขอให้เทพจันทราท่องโคลงกวีในทันทีและอ่านออกเสียงตามบรรทัดออกมาดังๆเช่นดูกรรไกรคู่นี้สิช่างคมและรวดเร็วยิ่ง นั่นจะไม่เสียกิริยาหรอกหรือ ในชั่วพริบตานั้นหลี่ฉางโซ่ก็ผุดความคิดขึ้นมาในใจอย่างฉับพลัน เขาคิดแผนรับมือขึ้นมาได้ในเวลาเพียงชั่วอึดใจแล้วส่งข้อความเสียงไปแนะนำวิธีปกปิดเรื่องนี้ให้เทพจันทราในทันที เทพจันทราจึงหยิบกรรไกรขึ้นมาทันใดนั้นก็กางขากรรไกรออกแล้วพร้อมด้วยเสียงกริบๆเพียงไม่กี่ครั้งเทพจันทราก็ตัดผ้าสีแดงที่ชายแขนเสื้อชุดแต่งงานของเขาออกมา2ชิ้นซึ่งมีพลังบุญที่บริสุทธิ์และแข็งแกร่ง เทพจันทราเหลือบมองเปี้ยนจวงจากหางตาของเขาแล้วหันไปมองอาวอีพร้อมกับเผยรอยยิ้มออกมา จากนั้นเขาก็กล่าวเบาๆว่าก่อนที่ข้าจะเข้าไปข้าจะมอบของขวัญแสดงความยินดีชิ้นแรกให้กับบ่าวสาวคู่ใหม่ทั้งสองในนามของฝ่าบาทองค์เง็กเซียนแห่งศาลสวรรค์ อาวอีและปรมาจารย์มังกรคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆเขาพลันถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อดูสีหน้าของเทพจันทราในยามนี้พวกเขาก็ยังนึกว่าเทพจันทราจะใช้กรรไกรแทงคนด้วยซ้ำ ในขณะนั้นเทพจันทราใช้พลังบุญสร้างอักขระตัวใหญ่4ตัวขึ้นเป็นคำว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวลงบนผ้าสีแดงสองผืนนั้น จากนั้นเขาก็มอบผ้าสีแดงสองผืนที่บรรจุพลังแห่งบุญเอาไว้ให้กับอาวอี ตามคำแนะนำของหลี่ฉางโซ่เทพจันทราก็แย้มยิ้มและกล่าวว่าฝ่าบาทอาวอีท่านและองค์หญิงเจียงซื่อเอ๋อสามารถใส่ได้คนละผืนเมื่อใส่มันแล้วท่านทั้งสองคนจะต้องให้เกียรติกันและคิดถึงกันพวกท่านจงคลุมมันไว้บนหน้าอกตรงจุดหัวใจของพวกท่านนอกชุดแต่งงานเช่นนี้แล้วพวกท่านจะมีโชคดีซึ่งนั้นย่อมหมายถึงการครองคู่กันอย่างหวานชื่นเคารพซึ่งกันและกันและเต็มไปด้วยความรักที่สวยงามส่วนของขวัญแสดงความยินดีอื่นๆจะมอบให้ในภายหลังตามกฎของเผ่ามังกร เช่นนั้นมันกลายเป็นของขวัญนี่เองนึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเสียอีก บัดนั้นแขกเกือบครึ่งในห้องโถงก็ได้ถอนความสัมผัสเซียนรับรู้ออกไปแล้วและจู่ๆพวกเขาก็รู้สึกเบื่อหน่าย ขอบคุณเทพจันทราขอบคุณเทพจันทราขอรับ อาวอีถือผ้าสีแดงสองผืนเอาไว้แล้วแขนเสื้อชุดเสื้อคลุมแต่งแต่นของเทพจันทราก็เปล่งแสงเซียนเป็นประกายออกมาก่อนที่ผ้าผืนนั้นจะกลับคืนสู่สภาพเดิมๆ หลี่ฉางโซ่ที่ยืนอยู่ด้านข้างกล่าวว่าพี่อีใหญ่เจ้าไม่ใส่มันให้เจียงซื่อเอ๋อในตอนนี้ด้วยเล่า ได้สิ ย่อมดีแน่นอน รบกวนพี่ชายไปกับเทพจันทราและแขกคนอื่นๆของศาลสวรรค์ก่อนส่วนข้าจะไปหาซื่อซือเดี๋ยวนี้ขอรับ อาวอีเบิกบานใจยิ่งเขาแอบมองไปที่เปี้ยนจวงซึ่งดูกระวนการวายก่อนจะรีบเอาผ้าสีแดงทั้งสองผืนไปที่ห้องโถงใหญ่ที่เจียงซื่อเอ๋ออยู่แล้ว ทันใดนั้นผู้อาวุโสเผ่ามังกรก็ก้าวออกไปข้างหน้าและเข้ารับช่วงต่อแทนอาวอีเขายิ้มและเชิญคนจากศาลสวรรค์ทั้ง9คนให้เข้าไปนั่งในห้องโถงใหญ่ เหล่าปรมาจารย์เผ่ามังกรได้ให้การต้อนรับบรรดาทหารของศาลสวรรค์คนอื่นๆที่มาด้วยเช่นกัน โดยได้เชิญพวกเขาไปทานอาหารที่ห้องโถงด้านข้าง ตามกฎการแต่งงานของเผ่ามังกรแขกที่ได้รับเทียบเชิญจะไม่ต้องนำของขวัญแสดงความยินดีมาด้วยและยังไม่ต้องจ่ายเงินใดๆเมื่อมาร่วมงานไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นเอาเงินมาลงขันกันให้งานเลี้ยงหรือไม่ คิดว่าเผ่ามังกรของพวกเขาจะจ่ายเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับแขกของพวกเขาไม่ได้หรือ นั่นถือเป็นการดูถูกเผ่ามังกร ทว่าความจริงแล้วของขวัญแสดงความยินดีก็เป็นการอวยพรในรูปแบบหนึ่งเช่นกันหากแขกนำของขวัญมาให้พวกเขาก็สามารถนำของขวัญออกมามอบให้กับคู่บ่าวสาวทั้งสองคนด้วยตนเองก่อนที่งานแต่งงานจะเริ่มต้นขึ้นได้ ขั้นตอนหลักของการแต่งงานของเผ่ามังกรนั้นคล้ายกับพิธีแต่งงานของมนุษย์ในดินแดนเทวทักษิณแต่ซับซ้อนและมีรายละเอียดมากกว่า เมื่อหลี่ฉางโซ่เร่งคิดวิธีแก้ปัญหาเพื่อรักษาอาชีพของเทพจันทราได้จึงถือว่าเขาช่วยเหลือสหายเฒ่าของเขาได้ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ หลี่ฉางโซ่แอบมองไปที่องค์เง็กเซียนซึ่งปลอมตัวมาเป็นแม่ทัพสวรรค์ในยามนี้และคิดถึงความเป็นไปได้บางอย่างในใจ เป็นไปได้หรือไม่ว่าการขาดทหารและแม่ทัพใหญ่แห่งศาลสวรรค์ได้มาถึงขั้นที่พวกเขาต้องให้ฝ่าบาทองค์เง็กเซียนจำแลงกายเพื่อมาเป็นแขกรับเชิญผู้ทรงเกียรติที่นี่ แต่ข้าไม่คิดเช่นนั้น ไม่ว่าศาลสวรรค์จะขาดชื่อเสียงไปมากเพียงใดแต่ก็ยังควรมีปรมาจารย์เจียนอยู่ 2-3 คนใช่หรือไม่ ร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนในขณะนี้กำลังแสดงตัวเป็นเพียงแม่ทัพเซียนเทียนหากวิเคราะห์ดูอย่างมีเหตุผลองค์เง็กเซียนอาจอยากร่วมสนุกหรือเพิ่มความสามารถในการปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลง แล้วข้าควรจัดการอย่างไร คณะศาลสวรรค์ทั้ง9คนล้วนถูกจัดให้นั่งข้างๆผู้ฝึกบำเพ็ญแห่งเกาะเต่าทอง เมื่อเทพจันทราเข้าไปในห้องโถงใหญ่ผู้คนมากมายก็ลุกขึ้นยืนแล้วโค้งคำนับให้ในขณะที่เหล่าปรมาจารย์เผ่ามังกรส่วนใหญ่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ ราชามังกรแห่งทะเลบูรพานั่งบนบัลลังก์ของเขาและพยักหน้าให้เทพจันทราด้วยรอยยิ้มจากนั้นเขาก็แสร้งทำเป็นว่าดื่มไม่ได้และหลับตาลงเพื่อพักผ่อน สิ่งที่ทำให้หลี่ฉางโซ่ประหลาดใจก็คือการกระทำของผู้ฝึกบำเพ็ญแห่งเกาะเต่าทอง บรรดาเซียนจากสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียจำได้ว่ามีผู้อาวุโส3คนแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าได้ร่วมกันจัดตั้งศาลสวรรค์ขึ้นและเมื่อเทพจันทราเดินเข้ามาใกล้พวกเขาพวกเขาก็ลุกขึ้นยืนและทักทายเทพจันทรา จากนั้นฉินหวาน1ใน10จักรพรรดิสวรรค์ก็เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนคำทักทายเทพจันทราเล็กน้อย ไม่ว่าผู้ใดจะเข้าไปคุยกับเขาเทพจันทราก็จะแสดงความชำนาญระดับมืออาชีพของเขาและยังคงเผยรอยยิ้มอ่อนโยนออกมาพร้อมกับตอบรับคำทักทายอย่างราบรื่นโดยไม่เปิดเผยข้อบกพร่องใดๆในขณะที่ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของหลี่ฉางโซ่นั่งลงกับเทพจันทราและคนอื่นๆในคณะศาลสวรรค์ ทันทีที่หลี่ฉางโซ่นั่งลงเขาก็ส่งข้อความเสียงไปถามเทพจันทราว่าในยามนี้มีอันใดเกิดขึ้น เทพจันทรามีสีหน้ากระดักเล็กน้อยขณะที่ถอนหายใจเบาๆและชี้แจงออกมาไม่กี่คำ เขาชี้แจงว่าขณะนี้รูปปั้นดินเหนียวของเปี้ยนจวงยังคอยรังควานรูปปั้นดินเหนียวของอาวอีอยู่ในช่วงเวลานับ10 ปีที่ผ่านมาเทพจันทราได้พยายามต่อสู้กับเรื่องนั้นและตัดด้ายแดงของรูปปั้นดินเหนียวเปี้ยนจวงออกอย่างบ้าคลั่งครั้นเมื่อเห็นเจ้าของรูปปั้นตัวจริงเขาจึงอดจะแสดงปฏิกิริยาเช่นนั้นออกไปไม่ได้ บัดนี้ด้ายแดงยังคงห้อยอยู่12 ปีโดยไม่ขาดเลย หลี่ฉางโซ่รู้สึกหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกในทันทีเปี้ยนจวงผู้นี้ช่างสร้างปัญหามากมายจริงๆหลี่ฉางโซ่ยังคงนั่งและจมอยู่ภวังค์แห่งความคิดลึกซึ้ง เขากำลังคิดถึงการที่ร่างจำแลงกายขององค์เง็กเซียนมาถึงที่นี่ในครั้งนี้ เมื่อมองดูพฤติกรรมของผู้ที่นั่งโต๊ะเดียวกับเทพจันทราหลี่ฉางโซ่คิดว่าพวกเขาก็ไม่รู้ว่าในขณะนี้ร่างจำแลงกายขององค์เง็กเซียนกำลังนั่งอยู่เคียงข้างพวกเขา ดูเหมือนว่าร่างจำแลงกายขององค์เง็กเซียนจะเข้ามาแทนที่แม่ทัพสวรรค์ผู้มีบทบาทในศาลสวรรค์หลังจากนั่งลงแล้วเขาก็ยังดื่มและพูดคุยกับคนอื่นๆโดยไร้ความผิดปกติใดๆหากไม่เป็นเพราะปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูเตือนเขาหลี่ฉางโซ่ก็คงไม่อาจแยกแยะได้ แล้วข้าจะจัดการกับองค์เง็กเซียนได้อย่างไร ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้ว ตอนที่272ยิ้มเฉยไม่เอ่ยอะไร2หลังจากใคร่ครวญดูแล้วเขาก็เห็นว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือแสร้งทำเป็นไม่รู้ว่ามีองค์เง็กเซียนอยู่ที่นั่นและทำในสิ่งที่ต้องทำเขาอยากเตือนเทพจันทราว่าอย่าทำให้ศาลสวรรค์ต้องขายหน้าและตอบรับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ในเวลาเดียวกันนั้นในหอที่อบอุ่นปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ก็เริ่มถามถึงเหตุผลที่เทพจันทราหยิบกรรไกรออกมาเมื่อครู่นี้ แน่นอนว่าปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ย่อมรู้ว่าเทพจันทราเดือดพล่านด้วยเหตุผลบางอย่างแต่ก็ถูกหลี่ฉางโซยับยั้งเอาไว้ได้ในทันทีหลี่ฉางโซ่ไม่กล้าปิดบังอะไรเขาชี้แจงความจริงทุกเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดว่าเขาและอาวอีไปที่เมืองเทียนหาในทะเลบุรพารวมถึงเรื่องที่อาวอีปลอมตัวเป็นสตรีเพื่อทำลายแผนการของสำนักบำเพ็ญประจิม ในขณะนั้นปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่จึงเบิกบานใจยิ่งแล้วกล่าวว่าตามที่เจ้าคาดไว้ ฉางโซ่เจ้ามีความคิดอย่างไรเหตุใดถึงมีความคิดแปลกๆแต่น่าทึ่งมากมายเช่นนี้ ทันทีที่ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่กล่าวจบหลี่ฉางโซ่ก็ยังลังเลและคิดว่าเขาจะให้ผลงานกับท่านผู้นำของเขาได้อย่างไร มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นในวังผลึกแก้ว จู่ๆก็มีพลังแรงกดดันมหาศาลกดทับลงมาที่วังผลึกแก้วโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ปรมาจารย์หลายทั้งหมดที่นี่ในยามนี้ล้วนมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากและพวกเขายังกล่าวกันด้วยว่าร่างทรงพลังผู้ไร้ใดเปรียบได้มาถึงแล้ว บัดนี้มีสิ่งมีชีวิตหลายแสนที่อยู่ทั้งภายในและภายนอกของวังผลึกแก้วล้วนมองขึ้นไปที่ทะเล นี่คือพลังแห่งสวรรค์ ทันใดนั้นก็มีลำแสงสีทองสี่สายพุ่งเข้าสู่ทะเลบุรพาและหายเข้าไปในวังมังกรทันที ลำแสงสีทองที่ใหญ่ที่สุดได้พุ่งตรงเข้าไปที่ศีรษะของเทพเฒ่าจันทราทันใดนั้นแสงเซียนที่เปล่งประกายรอบๆเทพจันทราก็เพิ่มขึ้นและขอบเขตพลังของเขาก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย จากนั้นลำแสงสีทองอีกสองสายที่มีขนาดเท่ากันก็บินไปที่ห้องโถงอื่นและเข้าไปในร่างของเจียงซื่อเอ๋อและอาวอี อาวอีและเจียงซื่อเอ๋อที่เพิ่งผูกผ้าสีแดงของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวให้กันและกันจู่ๆก็ตกใจโดยไม่ทันระวังตัว บุญแห่งเต๋าสวรรค์มาจากที่ใดกัน เจียงซื่อเอ๋อก็กระซิบออกมาด้วยความประหลาดใจในขณะที่อาวอีมองลงไปยังผ้าสีแดงผืนเล็กๆบนหน้าอกของเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ ในยามนั้นในห้องโถงใหญ่ของวังมังกรสายตาของเหล่ามังกรแขกเรือและบรรดาสิ่งมีชีวิตต่างๆล้วนจับจ้องไปที่เทพจันทรา ขณะที่เทพจันทรากำลังจะเอ่ยว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเขาจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงของหลี่ฉางโซ่ที่กล่าวผ่านการส่งข้อความเสียงเข้าในหู โปรดสงบใจไว้เมื่อพวกเขาถามท่านเพียงแค่เผยรอยยิ้มเฉยและไม่เอ่ยอะไร ปล่อยให้พวกเขาคิดเชื่อมโยงเรื่องต่างๆกันไปเอง แม้เทพจันทราจะไม่กระจ่างแจ้งนักว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็รู้ว่านี่คือเสนาบดีแห่งศาลสวรรค์ในอนาคตซึ่งจะเป็นที่พึ่งขององค์เง็กเซียนได้ดังนั้นเขาจึงทำตามคำแนะนำของหลี่ฉางโซ่ทันที เทพจันทรายิ้มและหรี่ตาลงขณะที่จัดการอาหารและสุราของเขาเอง ไม่นานหลังจากนั้นผู้อาวุโสหัวมังกรหลายคนก็เข้ามาที่นี่เพื่อร่วมดื่มชนจอกสุราสังสรรค์กันในขณะนั้นพวกเขาล้วนถามถึงบุญแห่งสวรรค์ ทว่าเทพจันทราเพียงยิ้มเฉยและไม่เอ่ยอะไร ผู้อาวุโสหัวมังกรเหล่านี้เข้าใจในทันทีว่าบุญนี้เป็นของขวัญแสดงความยินดีจากศาลสวรรค์พวกเขาจึงแสดงความขอบคุณต่อเทพจันทราและเผ่ามังกรก็ยิ่งชื่นชมศาลสวรรค์เพิ่มขึ้นไปอีกหลายระดับ อาวอีรีบกลับมาเพื่อขอบคุณเทพพันธราสำหรับบุญทั้งสองส่วนนั้นและร่วมดื่มชนจอกสุราสังสรรค์กันพร้อมกับเอ่ยถามว่าบุญทั้งสองส่วนนั้นมาจากที่ใด แต่เทพจันทราก็ยังคงยิ้มเฉยและไม่เอ่ยอะไร บัดนั้นอาวอีก็เข้าใจในทันทีว่านั่นคือสิ่งที่ศิษย์พี่เจ้าสำนักของเขาได้จัดเตรียมไว้เขาจึงมองไปที่เทพจันทราและตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์นักพรตเต๋าของหลี่ฉางโซด้วยสายตาซาบซึ้ง ในไม่ช้าฉินหวานก็รีบพาจากพระสวรรค์สวรรค์สองคนมาพูดคุยกับเทพจันทราและถามถึงบุญแห่งเต๋าสวรรค์ ทว่าเทพจันทราก็ยังคงยิ้มเฉยและไม่เอ่ยอะไรต่อไป ในห้องโถงใหญ่แขกคนสำคัญทั้งหมดต่างกำลังพูดคุยกันว่าเหตุใดเต๋าสวรรค์จึงส่งบุญลงมา ขณะนั้นที่โต๊ะเดียวกันกับเทพจันทราร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ก็ถือจอกสุราและร่วมดื่มชนจอกสังสรรค์กับเทพจันทราสองครั้ง จากนั้นเขาก็ถามว่าท่านเทพจันทราเทพแห่งท้องทะเลแนะนำให้ท่านทำเช่นนี้ใช่หรือไม่ แต่เทพจันทราก็ยังคงแย้มยิ้มเฉยและไม่เอ่ยอะไร องค์เง็กเซียนเข้าใจบางอย่างในทันทีแล้วก้มศีรษะลงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะคลี่ยิ้มออกมา บุญแห่งพิธีการ ทันใดนั้นผู้อาวุโสจากเผ่าทะเลผู้หนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงงันว่ามีบุญสี่ส่วนเพิ่งลงมาใช่หรือไม่แล้วบุญส่วนที่สี่หายไปอยู่ที่ใดกัน ผู้อาวุโสหัวมังกรกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าบุญนั้นตกเป็นของฝ่าบาทคู่บ่าวสาวใหม่ทั้งสองคนแล้ว ดูเหมือนว่าบรรดาเซียนจะไม่เข้าใจนักแต่ก็ยังพอจะอธิบายได้ เวลานี้หอที่อบอุ่นนั้นมีค่ายกลเวทของเผ่ามังกรให้การคุ้มครองอยู่ดังนั้นผู้เป็นเซียนจินธรรมดาจึงไม่อาจสำรวจได้ และบรรดาปรมาจารย์ในสถานที่นั้นเช่นผู้อาวุโสเผ่ามังกรเซียนใหญ่อู้หยุนและอื่นๆที่แผ่สัมผัสเซียนรับรู้ไปสำรวจในหอที่อบอุ่นนั้นแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเขาทำได้เพียงสันนิษฐานว่าพลังบุญได้ไหลลงไปบนเตียงของคู่บ่าวสาวใหม่แล้วและแน่นอนว่าหลี่ฉางโซ่ย่อมได้รับบุญส่วนที่สี่เช่นกัน ในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่กำลังอธิบายให้ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ฟังว่าบุญนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูผู้ที่เพิ่งหัวเราะมาเป็นเวลานานเพราะเรื่องของเปี้ยนจวงในขณะนี้ก็ได้รับการยกย่องอีกครั้งและยิ่งมองไปยังศิษย์น้องในอนาคตมากเท่าใดเขาก็ยิ่งชื่นชอบศิษย์น้องในอนาคตผู้นี้มากขึ้นเท่านั้น พลังบุญเล็กน้อยนั้น ความจริงแล้วมันไม่อาจกล่าวได้ว่าเล็กน้อยเลยในด้านของปริมาณนั้นมันเทียบเท่ากับบุญถวายเครื่องสักการะของสำนักเทพทะเลทักษิณเป็นเวลา10 ปี หากไม่สั่งสมก้าวเล็กๆก็เดินทางไม่ถึงพันลี้หากไม่สั่งสมแม่น้ำสายเล็กๆก็ไม่มีวันเกิดทะเลใหญ่หนึ่งเช่นนั้นคนเราย่อมทำได้เพียงสร้างร่างทองแห่งบุญด้วยการค่อยๆสะสมบุญไปทีละน้อย เมื่อเทียบกับบุญเล็กน้อยนี้หลี่ฉางโซ่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดในอนาคต หลี่ฉางโซ่ยังคงหันไปใช้กระจกผลึกแก้วเขามองดูอ๋าวอี่และเจียงซื่อเอ๋อจากนั้นก็ดูร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนซึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะเดียวกับเทพจันทราแล้วตามด้วยสถานที่ที่กองทหารแห่งวังมังกรที่ประจำการอยู่ใกล้ๆวังมังกรโดยรวมแล้วทุกอย่างล้วนเป็นไปตามการเตรียมการของเขา ฉางโซ่เราไปที่ทะเลทักษิณกันดีหรือไม่ ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูกล่าวต่อว่าข้าเพิ่งอย่างรู้ได้ว่ามีไอสังหารรวมตัวกันอยู่ในทะเลทักษิณเกรงว่าจะมีการต่อสู้ดุเดือดที่นั่นหลี่ฉางโซ่คิดอย่างรอบคอบแล้วกล่าวว่าท่านปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ให้เผ่ามังกรจัดการเรื่องในทะเลทักษิณเถิดขอรับสิทธิ์คิดว่าเราแค่เฝ้าคอยสังเกตสถานการณ์ที่นี่เงียบๆไปก่อนย่อมจะเป็นการดีที่สุดขอรับ ก็ได้ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่พยักหน้าเบาๆแล้วเอนหลังพิงเก้าอี้อย่างสบายเรียกหาข้าได้ทุกเมื่อที่เจ้าต้องการความช่วยเหลือ ขอบคุณสำหรับการทดสอบของท่านปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ขอรับหลี่ฉางโซ่ตอบและจับจ้องไปที่กระจกผลึกแก้ว น่าเสียดายที่เขามองไม่เห็นทะเลทักษิณเลย แม้พลังเวทของปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่จะทรงพลังแข็งแกร่งแต่ก็ไม่ได้ไร้ขีดจำกัดเขาจึงทำได้เพียงแค่เฝ้าติดตามอยู่ในบริเวณน่านน้ำทะเลใกล้กับวังมังกรทะเลบุรพาเท่านั้น ในขณะนั้นผู้บำเพ็ญเหวินจิงกำลังซ่อนตัวอยู่ในอ่าวแห่งหนึ่งใต้ทะเลทักษิณพร้อมกับร่างสีดำจำนวนมาก นางแต่งกายด้วยชุดสวมกระโปรงสีโลหิตเส้นผมยาวของนางพลิ้วไสวไปในน้ำทะเลรูปร่างทรงเสน่ห์ของนางเปล่งประกายทว่าสิ่งมีชีวิตนับหมื่นที่อยู่เบื้องของนางยังคงคุกเข่าและไม่กล้าเงยหน้ามองไปที่ราชินีเช่นนาง ทันใดนั้นลำแสงสีทองก็สาดประกายไปในทะเลและจู่ๆฟองอากาศที่ยาวเรียวก็ปรากฏขึ้นในน้ำทะเลจักรวาลภายในถูกเปิดออกแล้วสัตว์สูสูนที่ดูร้ายที่ถูกห่อหุ้มด้วยลำแสงสีทองก็บินออกมาจากรอยแตกแยกในนั้น มันคือแมลงที่ดุร้ายยาว3 ชือร่างของมันเปล่งแสงสีทองไปทั่วร่างและมีปีกบางๆ6ปีกที่ดูเหมือนใบมีดอยู่ทางด้านหลัง ดูจากรูปร่างแล้วมันน่าจะเป็นจักจั่นสีทอง แบบเพี้ยนเพี้ยนแค่แค่แบบกลายพันธุ์ในขณะนั้นจักจั่นทอง6ปีกบินไปยังจุดที่ห่างออกไป100 ชือข้างหน้าผู้บำเพ็ญเหวินจิงและลำแสงกระบี่ปีกบางที่ด้านหลังของมันก็เปล่งรัศมีที่เฉียบคมออกมาจนเกือบจะบาดใบหน้าของผู้บำเพ็ญเหวินจิงผู้บำเพ็ญเหวินจิงจึงพ่นลมหายใจและไม่ใส่ใจต่อสหายร่วมงานคนนี้ ทันใดนั้นจักจั่นสีทองก็กลายเป็นนักพรตเต๋าหนุ่มรูปงามที่มีรอยยิ้มอ่อนโยนเขาพยักหน้าเบาๆให้กับผู้บำเพ็ญเหวินจิงและกล่าวอย่างสงบว่าสหายเต๋าเจ้าเตรียมการเป็นอย่างไรหรือ ผู้บำเพ็ญเหวินจิงกล่าวตอบว่าเตรียมกองกำลังพร้อมแล้ว จินฉานผู้นี้พยักหน้าและกล่าวว่าจากการเตรียมการของรองเจ้าสำนักทั้งสองข้าจะโจมตีพร้อมกับสหายเต๋าหลังจากนี้ เหอมาดึงข้าลงไปอีก ผู้บำเพ็ญเหวินจิงกล่าวอย่างไม่พอใจแต่นักพรตเต๋าจินฉานยิ้มสงบขณะยืนอยู่ในทะเลโดยไม่เอ่ยอะไรอีก เขารู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ค่อยเป็นมิตรนัก หนึ่งมาจากนักปรัชญาสวินจือในยุคชุนชิวจ้านกัวที่ให้คำสอนถึงพรแสวงดีกว่าพรสวรรค์ซึ่งคนเราย่อมจะพัฒนาได้เพราะความภาคเพียร